ฝนตกแรงมากเลยพี่น้อง ฝนตกเด้อครับเด้อ ฝนแรกบ่ บ่แม่นมั้ง ครับ อากาศเย็นมืดมื้อเนาะ ร้อนเอานำ ช่วงค่ำๆมาเย็น ตอนกลางวันร้อนเอานะครับเนาะ พอดึกๆมาในช่วงนี้ก็ประมาณตี 1นะครับเนาะ ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ ตอนมันตกแฮงๆ ถ่ายบ่ทันเนาะพี่น้อง มาถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นจะหยุดแล้วนะครับ ฝนตกมาก็เย็นชุ่มฉ่ำนะครับเนาะ ก็สิได้หาอยากหากินแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสถานการณ์เป็นแนวใดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ